สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะแจ็ค JAP นะครับฮีโร่รถมือ2นะครับกับรายการนิพพานรถมือ2ซื้อรถมือ2แบบไร้กังวลต้องรายการนี้เท่านั้นนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ Honda City นะครับ SV Plus ปี 2017 โฉม Minor Change แล้ว คันนี้เลขไมล์แค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรนะฮะและสภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนื่องจากคันนี้เนี่ยฮะเป็นตัว SV Plus เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือจะมีไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มี Daylight นะครับ หรือว่า Daytime นะครับ ตัวเนี้ยเวลาเราสตาร์ทรถก็จะขึ้นมาเป็นเส้นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ LED ด้วยอีกเช่นกันนะครับ จะมีในเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัว Minor Change นะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วนะครับ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมแล้วนะครับ คันนี้อีกอย่างหนึ่งมีสเกิร์ตมาแล้วรอบคันด้วยนะครับสังเกตนะสเกิร์ตหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของล้อของเจ้าคันนี้นะก็จะเป็นล้ออัลลอย 16 นิ้วนะครับ กัดคู่กับยางทูลันซ่านะครับ Bridgestone Turanza นะครับ ปี 2017 นะครับ สภาพโคตรใหม่เลยนะครับ เพราะว่า คันนี้เนี่ยบอกแล้วว่าเลขไมล์แค่ 17,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวให้ดูดอกยางนิดนึงนะครับ ดูดอกยางครับ อย่างลึกเลยนะฮะเนี่ยลึกๆเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้ครับยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะครับ ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตแบบนี้มาเลยนะครับ คันนี้นี่ผมให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ แบบแห้งๆเลยนะครับ รถคันนี้มีแค่ล้างสีดูดฝุ่นเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้เก็บสีเลยสักชิ้นนะครับ ตัวท็อปนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับ และมีระบบ smart key นะครับ ในส่วนของประตูตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถล็อกและเปิดปิดประตูจากตรงนี้ได้เลยนะครับล้วงมือเปิดนะครับ กดล็อกนะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายในการใช้งาน มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ มือจับตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะ คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆกันก่อนนะฮะ ให้ดูสภาพนะครับ ให้ดูสีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ชุดแต่งที่มากับคันนี้เป็นยังไงนะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ฝาท้ายนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวท็อป ฝาท้ายก็จะเป็นปุ่มเปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองหลัง มาแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มไฟฟ้าเปิดนะครับ รองรับระบบเชื้อเพลิง E85 แล้วนะครับ ติ๊กเกอร์ก็จะดูจางๆแบบนี้นะครับ พอดีน่าจะอยู่ด้านนอกเวลาล้างรถล้างอะไรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือนิดนึง คราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือนิดนึงนะฮะ คันนี้ก็ยาง อะไหล่ไม่เคยใช้เลยครับ อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบหมดนะครับ อาจจะดูมืดนิดนึงนะครับ ท้ายนะครับ ฟิงโค้ดเดิมโรงงานอยู่หมดนะครับ ไม่มีการชนแน่นอนนะครับ รับประกัน1,000,000%เลยนะครับ ถ้าคันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วบอกว่ามีการชนนะครับ ยินดีซื้อคืนเต็มราคานะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ ไม่เคยมีการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในตามซอกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซับต่างๆ ตรงนี้ก็คือเดิมหมดนะครับ ไม่มีการชนแน่นอนนะครับ นี่เลยทั้งสองข้างเลยนะครับ ตรงนี้คือเดิมนะครับ ไม่มีการแกะการถอนะครับ ให้ดูน็อตฝาท้ายด้วยนะครับ ก็คือเดิมๆนะครับ แผ่น เขาเรียกว่านะแผ่นโฟมหลังรถแผ่นดินแผ่นพรมท้ายรถตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ไม่มีการชนแน่นอนฝาท้ายเดิมหมดครับ รับประกันได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมีร่องรอยมาบ้างนิดหน่อยนะครับ 17,000 โลจริง แต่ลูกค้าบางทีอาจจะขับแล้วยังไม่ค่อยชินนะครับ อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะตามสเกิร์ตต่างๆ แบบนี้นะครับเนี่ยด้านล่างตรงนี้ก็จะมีรอยนะครับ แต่คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งมาด้วยนะครับ ลูกค้าอยากได้ไปก็เอาไปเคลมได้เลยนะครับ สบายใจได้นะครับ คราวนี้เราดูด้านนอกกันไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในดีกว่าว่ามันสดมันสวยมันใหม่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างที่บอกนะฮะคันนี้เป็นกุญแจ smart key นะครับ เวลาเราล็อกรถหรือเราเปิดรถเนี่ยก็เอากุญแจไว้ในกระเป๋าสามารถเปิดรถได้เลยนะครับ หรือล็อกรถได้เลยโดยที่ไม่ต้องควักกุญแจมากดนะครับ หรือว่าจะกดล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ก็ล็อกได้ครับนี่ นะฮะแล้วก็เราเอามือล้วงปุ๊บตรงนี้ก็จะเปิดนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันต่อเลยนะครับ เปิดมาเนี่ยลูกค้าจะว้าวเลยว่าโอ้โหมันใหม่จริงๆนะฮะสภาพป้ายแดง คุณซื้อป้ายแดงราคา 750,000นะครับ แต่คุณซื้อวันนี้เนี่ยราคาประหยัดไปเกือบ 300,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าคันนี้มันมีออปชันอะไรบ้างดีกว่านะ คันนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นตัว SV Plus นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ไม่เหมือนเขาไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะก็หนึ่งก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะมีอยู่ในเฉพาะ SV และ SV Plus เท่านั้นก็คือเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของวิทยุนะฮะ ตัวนี้เป็นวิทยุแบบจอสัมผัสแล้วนะครับ ก็จะมีเฉพาะ SV กับ SV Plus ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Air Auto ตัวนี้นะฮะ Air Auto ตัวนี้จะมากับ ตัว V Plus SV แล้วก็ SV Plus นะครับ กุญแจเนี่ยเวลาเรากุญแจอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะสังเกตว่าไฟนี้มันกระพริบอยู่นะครับ ปกติเนี่ยจะต้องกด 2 ทีเพื่อสตาร์ทนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น one start one push start นะฮะ เวลาเราเหยียบเบรกกด 1 ทีก็คือสตาร์ทเลยนะครับ นะฮะเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นิดนึงนะฮะเลขไมล์คันนี้นะครับ 17,684 กิโลเมตรนะครับ book service อยู่ครบครับ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ กล้ารับประกันเลยนะครับเนี่ยฮะตัวนี้ก็จะเป็น touch screen อย่างนี้เลยนะครับ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็มีกล้องมองหลังมาเลยนะครับ พร้อมๆเลยนะครับแอร์เป็นออโต้แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถกดเนี่ยปรับ เป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับ ในปุ่มปรับขึ้นลงตรงนี้นะฮะแต่ตรงนี้น่าจะเป็นอ๋อสัมผัสหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับ โคตรหรูนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะตัวชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วอยู่ 2 อันนะครับ แล้วก็เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของตัวท็อปที่จะมีเฉพาะ SV และ SV Plus นะครับ ต่อไปก็คือนี่ครับ Paddle Shift นะฮะตัวนี้เลยนะครับ นะฮะตัวนี้ Paddle Shift นะครับเวลาเราเข้าเกียร์สามารถเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ระบบ Econ ตัวนี้จะมีในแทบทุกรุ่นนะครับจะไม่มีอยู่รุ่นเดียวก็คือตัว S ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นโหมดประหยัดสำหรับลูกค้านะครับมีระบบกันลื่นไถลนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็กระจกสามารถพับไฟฟ้าปรับข้างแบบไฟฟ้าได้นะครับ ปุ่มโคตรใหม่เลยรถมันคือกลิ่นป้ายแดงเลยครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ book service คันนี้หน่อยนะครับคันนี้เนี่ย book service เป็น อยู่นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะครับ คันนี้จริงๆออก 2018 ด้วยนะครับวันที่ขายดูครับ แต่รถมันเป็น body 2017 นะครับเนี่ยเห็นไหมออกศูนย์ปี 2018 นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน book service กันนะครับสมุดรับประกันนะครับ คันนี้นะครับนี่เข้าล่าสุดเลยนะครับนี่ลูกค้าดูฮะเข้าล่าสุดอยู่ที่ 17,367 นะครับ วันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 เมื่อ 4 เดือนที่แล้วของวันที่อัดคลิปวันนี้เดือน 6 นะครับนี่เดือน 2 นะครับรถขับมาอีกประมาณ 300-400 โลเท่านั้นคือบอกเลยว่าแทบไม่ได้ใช้นะครับ โอ้โหลูกค้าได้คันนี้ไปนี่บอกเลยครับก็คือประหยัดเงินไปเกือบ 300,000 บาทนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัว SV พัดนะครับถุงลมก็จะเยอะกว่าชาวบ้านนะครับจะมีอยู่ที่เสาตรงนี้นะครับ1ตัวนะครับเสาฝั่งซ้ายคนนั่ง1ตัวนะครับที่พวงมาลัยนี่อีกฮะ2ฝั่งนู้นอีก2นะครับก็จะมีตรงคอนโซลหน้าตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เสาตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น4แล้วใช่ไหมครับ อีก2ลูกอยู่ตรงไหนนะครับอีก2ลูกอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อยู่ที่เบาะอีก2ตัวนะครับเท่ากับ6ลูกนะครับคันนี้คือพูดเลยว่า Airbag 6 ลูกนะครับสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่ SV Plus มีอีกอย่างนะครับเขาเรียกว่าระบบ Entertainment นะครับเครื่องเสียงมีลำโพงอยู่ทั้งหมด8จุดนะครับ8จุดคืออะไรบ้างนะครับตรงประตูตรงนี้มี1ตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ทุกประตูมีอย่างละ2ลำโพงนะครับก็เท่ากับ4ประตูก็จะมีทั้งหมด8ดอกนะครับ8ดอก นี่เลยนะฮะ8ตัวเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพเบาะหน่อย นะครับสภาพเบาะคันนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหเปิดให้ดูกันว้าวๆแบบนี้เลยนะครับ ดูสภาพเบาะครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับไม่แนะนำให้หุ้มเบาะหนังนะครับเพราะคันนี้มีแอร์แบ็กนะครับมีแอร์แบ็กที่เบาะมาด้วยนะครับสภาพเบาะเนี่ย คือพูดง่ายๆเลยถ้าสมมติผมเอาคันนี้ไปสลับใส่ป้ายแดงนะแล้วก็ หุ้มพลาสติกที่เบาะนะลูกค้าก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นรถมือสอง นะครับ ไม่เคยเก็บสีนะครับ เดี๋ยวจะเก็บสีให้เพราะว่าลูกค้าจะทำเนี่ยแหละเพราะว่ามันมีบางจุดนิดๆหน่อยๆที่มันมีร่องรอยนะครับ ต่อไปไปดูสภาพเบาะหลังกันหน่อย นี่ฮะสภาพเบาะหลังนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว SV Plus นะครับสิ่งที่จะได้มากกว่า SV อีกก็คือเรื่องของหัวหมอนด้านหลังนะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับเขาบอกว่าสามารถปรับพนักพิงศีรษะนะครับให้เอาขึ้นเอาลงได้นะครับก็คือ3หัวหมอนเนี้ยถ้าสมมติคนข้างหลังนั่งตัวสูงก็สามารถปรับเบาะตรงเนี้ย เอาขึ้นได้นะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะปรับไม่ได้นะครับอีกอย่างนะครับตัวนี้สำหรับคนที่มีลูกแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถใส่ ISOFIX ได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไม่ต้องมานั่งใช้ belt คาดนะครับ คราวนี้ผมขอกลับมาเปิดที่ด้านท้ายหน่อยนะครับจะสังเกตว่ามีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่นะครับอันนี้คืออะไรนะครับคือการพับเบาะนะครับจะมีเฉพาะตัว SV Plus เท่านั้นนะครับเขาเรียกว่าการพับเบาะข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบ 60-40 นะครับคือไม่ได้พับกลางนะจะมีติดตรงกลางตรงเนี้ย ไปข้างหนึ่งนะครับเนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับสามารถพับเบาะได้นะครับ พับเบาะแบบนี้ได้เลยลูกค้าสามารถวางของแล้วก็ยิงยาวไปถึงข้างหน้าได้เลยนะครับหรือว่ามีคนนั่งอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยสามารถพับเบาะนะครับแล้วก็หยิบของจากท้ายรถได้นะครับก็เหมือนพวกออปชั่นรถพวก Accord ไปเลยนะครับ SV Plus นะครับถึงจะมีนะครับหูครีบฉลามนะครับถ้าเป็นตัว S ตัว V ธรรมดาเนี่ยจะเป็นเสาสั้นนะครับครีบฉลามจะมาในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ห้องเครื่องนะครับดูสภาพครับล้างสีอย่างเดียวนะครับก็จะเห็นแบบสภาพเนี่ยเราทำความสะอาดแบบหมดจดนะครับลูกค้าแทบจะเหมือนได้รถใหม่ไปแล้วนะครับคันนี้เนี่ย มากับเครื่อง 1,500 ซีซี 117 แรงม้านะครับ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเกียร์เป็นระบบ CVT 7 สปีดแล้วนะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่เขาทดสอบกันมาอยู่ที่ 18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับขนาดเป็นเครื่อง 1,500 นะครับยังทำอัตราสิ้นเปลืองได้ขนาดนี้เลยถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ลูกค้าสามารถเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแบบ ครบถ้วนจริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับน็อตฝากระโปรงนี่ก็ไม่เคยขยับเลยนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับแก้มน็อตแก้มน็อตต่างๆนะครับไม่มีการถอดสักตัวเลยนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านขวานะครับ อาจจะดูปาไปเร็วนิดนึงนะครับผมกล้ารับประกันนะครับว่าคันนี้คือน็อตเดิมจริงๆนะครับไม่มีการถอดแน่นอนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวคันนี้ผมขอกลับมาที่โครงสร้างนิดนึงนะครับ ลูกค้านะครับไล่ตามไปเลยนะครับตามจีบต่างๆเม็ดต่างๆพวกนี้นะครับลูกค้าจะสังเกตได้ว่า เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเนี่ยนะอยู่หมดนะครับไม่มีการ พลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ ทั้ง4ประตูนี่กล้ารับประกันเลยนะครับเนี่ยเม็ดครบๆเลยนะครับตะเข็บพวกนี้เนี่ยเราทำหลอกกันไม่ได้นะครับ มาต่อกันที่ประตูหลังนะครับผู้โดยสารนะครับ สังเกตเม็ดนะฮะเม็ดพวกนี้นะครับ รอยเนี่ยแบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่มีการชนแน่นอนไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับซับในเดิมๆหมดนะครับทั้ง4ประตูนะครับเดี๋ยวเราจะไล่กันให้ครบทุกประตูเลยนะครับ มากันที่ฝั่งผู้โดยสารนะฮะด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ดึงออกมาให้ดูปึ๊บ เนี่ยนะฮะ โคตรสดโคตรสวยนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ รถมันใหม่มากๆนะไม่ค่อยอยากแกะอยากดึงมาสักเท่าไหร่นะครับ ดึงแล้วเดี๋ยวจะเป็นตำหนิเปล่าๆนะครับ คราวนี้จะเป็นฝั่งของ ผู้โดยสารและด้านข้างคนขับนะครับ ดูเลยฮะโอ้โหเม็ดเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะฮะหรือว่ากำลังอยากจะซื้อป้ายแดงนะฮะตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับเป็นตัวก่อนโฉมตัวสุดท้ายนะครับแต่ถ้าคุณไปซื้อป้ายแดงไปแล้ว 700,000 กว่าบาทนะครับคุณมาซื้อคันนี้คุณอาจจะแบบรู้สึกแบบไปขิงกับเพื่อนได้เลยนะว่าโอ้โหมึงซื้อมา 700,000 เหรอกูซื้อแค่ 400,000 กว่าบาทเองนะฮะ โอเคนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Honda City SV Plus ปี 2017 โฉม Minor Change แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับออปชันที่มีนะครับแตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะครับ แล้วก็มีอะไรมาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cruise control นะครับกระจังหน้าโครเมียม ล้ออัลลอยนะครับ จอวิทยุแบบสัมผัสกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็แอร์ออโต้นะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ เบาะหลังนะครับ สามารถพับได้แบบ 60-40 นะครับ มีหัวหมอนพนักพิงศีรษะเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ มีลำโพง 8 จุด แอร์แบ็ก 6 ลูกนะครับ แล้วก็ มีเพิ่มเติมนิดนึงที่เมื่อกี้ไม่ได้รีวิวไปก็จะมีช่องเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์เนี่ยตรงคอนโซลกลางนะครับ ด้านหลังสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้เลย ไม่ต้องไปรบกวน คนขับรถหรือผู้โดยสารด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับสภาพสมบูรณ์แทบจะ 100% เลยนะครับ มีจุดที่จะต้องเก็บสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะเป็นลักจิ้มหรือมีรอยถลอกบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ชนหนักแน่นอนผมกล้ารับประกันนะครับ คันนี้เนี่ยราคาป้ายแดง 751,000 บาทเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราขายในราคาที่ถูกกว่านั้นเยอะมากนะครับ ถูกไปเกือบ 300,000 บาทนะครับ คันนี้เนี่ยราคาตั้งหน้าร้านอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะครับ บอกผมว่ามาจาก YouTube เห็นจากวิดีโอ YouTube เห็นจากวิดีโอ Facebook เท่านั้นนะครับ ลูกค้าถึงจะได้ราคาส่วนลดอีก 10,000 บาท เป็น 469,000 บาทนะครับ คันนี้ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาท 6 ปีนะครับ และก็ประมาณ 8,000 บาท 7 ปีนะครับ ราคานี้ฟรีค่าจัดค่าโอนให้ลูกค้าไปอีกด้วยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ คันนี้ยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับ มีเบอร์อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะบริการลูกค้าอย่าง VIP แน่นอนนะครับ คันนี้ warranty ศูนย์มีนะครับ สามารถตรวจสอบแล้วก็ ใช้ warranty ศูนย์ในการดูแลรถได้เลยนะครับ เอาละฮะสำหรับคันนี้นะครับผมแจ๊ส JP นะครับ ก็ขอลากับเจ้า Honda City SV Plus ปี 2017 คันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ กับรายการนะครับนิพพานรถมือ 2 ซื้อรถมือ 2 แบบไร้กังวลนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนอกสถานที่ และมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านของท่านทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามีรถอะไรใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะพาไปดูว่ามีรถสวยๆอะไรเข้าใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับวันนี้นะครับผมแจ๊ส JP ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ